ถังประมาณ 5,000 บาทนะไม่ต่ำกว่า 5,000 นะพอ
ค่าน้ำมันแมคโครเหรอ
ค่าน้ำมันต่อวัน อัตราการค่าเช่าในน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยเขาคิด 15,000
อืม
เจ้าของแมคโคร
อืม
คิด 15,000 นะ
อืม
หนึ่งถัง 15,000 น้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ 6,000 บาท
ต่อวัน
ต่อวัน ต่อน้ำมันหนึ่งต่อน้ำมันหนึ่งถัง
แล้วทีนี้ทำยังไงไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันประหยัดหน่อย
ต่อไปไอ้ 15,000 เนี่ยเราต้องลดต้นทุนให้กับ เจ้าของสวนได้อาจจะเหลือ 10,000 บาทเพราะต่อไปใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไหมฮะเหมือนคันนี้
ไหนอะโน่นดวงอาทิตย์
เพราะว่า คอสพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในของน้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
5,000 ถึง 6,000 บาทต่อวัน
อืม ใช้แสงอาทิตย์
อันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับคุณมนพครับทั้งหมด
ยัง
ต้นแบบ
ไม่รู้เลยแต่ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่นะ
อืม แมคก็เรียกว่าแมคโครพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ แมคโครไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์
แต่ยัง แมคโครไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์
ลงทุนมอเตอร์แผงพลังงานแสงอาทิตย์อย่างพอ
ไฟฟ้าจากพลังแสงอาทิตย์
ที่สำคัญของพ่อมลพิษทางเสียงยังไม่มี
อืม นี่ฮะ ยกขึ้นยกลงได้เลย ในเครื่องยนต์อยู่ตรงไหนครับคุณมานพ
เครื่องยนต์ไม่มีมีมอเตอร์
ไม่มีเครื่องยนต์
ไม่มีเครื่องยนต์
ครับ
ไหน
มี
มีมอเตอร์
ไหนไหน
มอเตอร์
ไหนขอดูหน่อย มันยังไงกลไก
นี่หลักการทำงานใช้มอเตอร์ตัวนี้พี่
เออ
มีมอเตอร์อยู่
มอเตอร์
พลังงานจากแสงอาทิตย์ ใช้กับขับเคลื่อนปั๊ม
อืม
ไฮดรอลิก การซ่อมบำรุงเนี่ย โอกาสที่มอเตอร์เนี่ยใช้งานเป็นเหมือนเป็นสิบปีอะ
อืม
เหมือนกับพลังงานแสงอาทิตย์ข้างบนนะแผง
อืมอืม
อันนี้ 25 ปีข้างบน
ครับ เพราะงั้นเนี่ย
รับประกัน
ที่เราจะซ่อมต่อไปคือพวกไอ้
เป็น
ท่อไฮดรอลิกพวกนี้ที่มันแตกแรงต่าง
อันนี้กี่แอมป์ครับ
นะครับ
120 แอมป์
120ซุป
พลังงานอยู่ตรงนี้
ตัวนี้
อืม
120 แอมป์ 48 โวลต์
อืม
เท่ากับ แบตเตอรี่น้ำเนี่ยประมาณ 4 ลูก
ประมาณสี่ลูกรวมกัน
4 ลูก แบตเตอรี่รถ 10 ล้อนะ
อืม
ประมาณ 4 ลูก เท่ามันเป็นตัวนี้
อันนี้ราคาตกประมาณสักเท่าไหร่ แบต
แบตอันนี้ก็ประมาณ 30,000
แบบนี้แหละ
อายุการใช้
30,000
10 ปี
30,000
10 ปี
10 ปีโอเค
30,000
มันก็พอกับรถไฟฟ้าที่มันออกมาใช่ไหม
อืม
ก็ส่วนใหญ่เราจะใช้ไฟจากแดดมาชาร์จไว้
ไปจากแสงอาทิตย์จากแสงแดด
คันนี้ไม่มีแบตเตอรี่
<laughs>
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่
โดยตรงเลยยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใส่
แสดงว่าอนาคตตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังให้แสงสว่างนี้ มีโอกาสใช่ไหมครับ
ไปได้ตลอดไปได้ตลอด
มัน ไปได้ตลอด
ครับ
ขอบคุณครับ